สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มา จัดกิจกรรมแจกซองอั่งเปา True Money Wallet ให้กับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ทำคลิปแจกซองมาหลายวันเนาะ วันนี้ก็เลยจะมาแจกซองอั่งเปามูลค่า 100 บาทนะครับ ให้กับเพื่อนๆจำนวน 50 คนเนาะ เป็นแบบสุ่มจำนวนเงินเหมือนเดิมนะครับผม สำหรับลิงก์ซองอันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะโพสต์ไว้ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ หลังจากที่คลิปนี้เนี่ยมีการกดไลค์ถึง 100 ไลค์นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะโพสต์ลิงก์ซองไว้ให้เนาะ อาจจะไม่ได้ลงลิงก์ซองให้หลังจากที่ครบ 100 ไลค์เป๊ะๆนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้อยู่เฝ้าจอตลอดนะครับ อาจจะลงให้ ช้าบ้างอะไรบ้างก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับผม โอเค ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะครับ ได้รับซองอั่งเปา True Money Wallet จากผมไปทุกคนเลยนะครับผม โอเค แล้วก็คลิปนี้นะครับ เรามาอยู่กันในเกม Happy Dummy กันอีกแล้วนะครับ เป็นเกมหาเงินเข้าบัญชี True Money Wallet ที่ผมเล่นอยู่ประจำเลยนะครับ เงินส่วนใหญ่ที่ผมนำมาแจกเพื่อนๆเนี่ย ผมก็ได้มาจากเกมนี้นะครับ เกม Happy Dummy เกมนี้เนาะสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักนะครับ เพื่อนๆลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูนะ มันเป็นเกมเล่นไพ่บนมือถือนะครับ ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องเติมเงินเข้ามาเล่นนะครับ ภายในเกมเนี่ยเขามีจัดกิจกรรมแจกของรางวัลอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายอยู่แล้วนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยลองดาวน์โหลดมาเล่นดูนะครับ มันเป็นแอปฟรีโหลดได้ทั้งบนAndroid แล้วก็ iOS เลยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะ ก็หน้าตาตัวเกมจะมีประมาณเนี้ยนะครับ แล้วก็ ในส่วนของเกมที่เขามีอยู่ภายในแอปนี้มันก็มีเยอะนะ มีทั้งพวกดัมมี่ไพ่แคงหรือว่าสล็อตนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยได้เลือกเล่นตาม ความชอบเนาะ แล้วก็ถ้าใครนะครับที่เพิ่งสมัครมาใหม่ตอนนี้นะครับ เพื่อนๆอย่าลืมไปกรอกโค้ดตรงด้านนี้นะ ด้านบนขวาตรงนี้นะครับ เพื่อ รับในส่วนของเหรียญ coin ฟรีนะครับ ในเกมนี้เนี่ยเราจะใช้เหรียญ coin ตรงนี้เนี่ยในการนำไปแลกของรางวัลพวกบัตรทรูหรือว่าบัตรเติมเงินมือถือนะครับ ส่วน 2 เหรียญอันนี้ก็จะเอาไปใช้ในการ เข้าร่วมทัวร์นาเมนต์ต่างๆ ภายในเกมเกมนี้นะครับ ไม่สามารถนำไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินได้เนาะ ส่วนอันที่แลกเปลี่ยนเป็นเงินได้จะเป็นเหรียญนี้นะครับ เหรียญ coin นั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยววันนี้มาอัปเดตกิจกรรมกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับ สำหรับตอนนี้เนี่ยเขามีเป็นกิจกรรมการล็อกอินอยู่นะครับ เพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยทำการล็อกอินนะครับ ตั้งแต่ วันที่ 11 ถึงวันที่ 20 นะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับเหรียญ coin ฟรีเลยนะครับ เป็นระยะเวลา 7 วันเนาะนี่นะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 7 ก็จะได้รับ coin ตามนี้แบบฟรีๆเลยนะครับ เพียงแค่ล็อกอินเท่านั้นเนาะ แล้วก็ ตอนนี้ทางตัวเกมเขาก็มีการจัดกิจกรรมต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับ สำหรับกิจกรรมอันนี้เนาะก็เป็นเหมือนกิจกรรมที่ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาร่วมแข่งขันนะครับ มันเหมือนเป็นทัวร์นาเมนต์นะครับ แต่ตอนนี้เหมือนภาพมันไม่โหลดเนาะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็น ที่อะไรนะครับ เพื่อนๆก็ถ้าใครอยากจะรู้ว่าตอนนี้ทางตัวเกมเขามีกิจกรรมอะไรเนี่ยเพื่อนๆสามารถ มาเลื่อนดูตรงนี้ได้นะครับเขาก็จะมีบอกอยู่ว่าตอนนี้เขาจัดกิจกรรมอะไรอยู่นะครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ดาวน์โหลดมาใหม่แล้วก็เล่นพวก เกมไพ่ไม่ค่อยเป็น เพื่อนๆสามารถมาเล่นตรงหมวดสล็อตตรงนี้ได้นะครับ สล็อตเนี่ยจะมีอยู่ 3 เกมให้เราเลือกเล่นนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยผมก็เล่นนะ เกมที่ผมเล่นแล้วแจ็คพอตแบบแตกดีมากก็คือจะเป็นไอเกมหมูเกมนี้นะครับ ผมสามารถปั่นเหรียญทองตรงนี้เนี่ยจากประมาณ 10 ล้านนะครับ ไปประมาณเป็นหลักร้อยล้านได้จากไอเกมหมูเกมนี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ ไม่ชอบเล่นพวกไพ่แข็งไพ่ดัมมี่อะไรต่างๆ ก็เข้ามาปั่นสล็อตได้นะครับผม การปั่นสล็อตก็จะใช้เหรียญทองตรงนี้ในการเล่นนะครับ ส่วนถ้าใครที่เป็นสายเล่นไพ่เนาะก็สามารถที่จะกดเข้าไปเล่นได้นะครับ นี่มันจะมีอยู่หลายหมวดหมู่นะครับ เพื่อนๆก็ลองกดดูเนาะแต่ละอันแต่ละอันนะครับเนี่ยอันนี้เป็นการแข่งของดัมมี่ อันนี้ไพ่แคง มีน้ำเต้าปูปลา มีโป๊กเกอร์ อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นหมวดของทัวร์นาเมนต์นะครับ มันจะมีหมวด 1-1 ตรงนี้เป็นหมวดที่ คนส่วนใหญ่เขาจะเข้ามาเล่นเพื่อหาเหรียญ coin กันนะครับ นี่ ก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับ เล่น 8 คน ถ้าชนะเราก็จะได้รับ 400 เหรียญ coin นั่นเองนะครับ ตรงนี้ถือว่าได้รับความนิยมมากสำหรับเกม Happy Dummy นะครับ ถ้าใครที่อยากจะปั๊มเหรียญ coin ก็แนะนำให้มาเล่นตรงนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นภายในตัวเกมคร่าวๆนะครับผม ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของการถอนเงินของ แอปเกมนี้นะครับผมสำหรับใครที่เล่นมาสักระยะหนึ่ง แล้วก็อยากจะ แลกเปลี่ยนแต้มที่เรามีเนี่ยเป็นบัตรทรูเป็นบัตรเติมเงินมือถือนะครับ มันต้องกดตรงไหนก็คือกดตรงนี้นะครับ กดตรงเหรียญ coin ตรงนี้ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เพื่อนกดตรงรูปมือสีขาวๆนะครับ โอเค หลังจากกดเข้ามาเนี่ยมันก็จะมาที่หน้าระบบแรกนะครับ ซึ่งหน้านี้มันก็จะ มีขั้นตอนในการแลกอยู่ 2 หมวดก็จะเป็น บัตรเติมเงินมือถือกับบัตร True Money ซึ่ง เราจะพามาดูส่วนแรกกันก่อนนะครับ ส่วนแรกส่วนนี้จะเป็นบัตรเติมเงินมือถือ ซึ่งส่วนนี้เนี่ยจะใช้เหรียญ coin ที่ถูกกว่าบัตร True Money นะครับ หมวดนี้เนี่ยจะใช้ขั้นต่ำอยู่ที่ 5,000 นะครับสำหรับของเพื่อนๆบางคนอาจจะเป็น 3,000 นะครับ ก็รองรับ 3 ค่ายมือถือตามนี้เลยเนาะ ถ้าใครอยากจะเข้ามาแลกก็ต้องเข้ามาแลกช่วง 10 โมงเช้ากับบ่าย 2 นะครับ ถ้าเพื่อนๆมาแลกช่วงเวลาอื่นเนี่ย มันจะไม่สามารถแลกได้ นะครับ เพราะว่าคนเขาจะกดไปหมดเนาะ ต่อไปก็จะเป็นบัตรทรูนะครับ หมวดนี้ก็ มีบัตรทรูให้เราแลกอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็ ส่วนของการแลกขั้นต่ำเนี่ยจะต้องใช้เหรียญอยู่ที่ 15,000 เหรียญ ในการที่จะเข้ามาแลกนะครับ ซึ่งระยะเวลาก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ 1 วัน นะครับ วันถัดไปเนี่ยก็สามารถที่จะมากดตรงคำว่าบันทึกตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะ มา คัดลอกรหัสบัตรทรูตรงนี้เนี่ยไปใช้งานได้นะครับเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถมากดคัดลอกแบบนี้ไปใช้งานได้เลย นะครับโอเค อันนี้ก็จะเป็นวิธีการในการแลกของรางวัลจากแอป Happy Dummy แบบคร่าวๆนะครับ มีประมาณนี้เนาะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมนะครับ คลิปนี้มีแจก ซองอั่งเปา True Money Wallet ด้วยนะครับ เพียงแค่กดไลค์ครบ 100 ไลค์นะครับ เดี๋ยวผมจะนำลิงก์ซองเนี่ยมาแปะไว้ให้ที่ใต้ลิงก์ คลิปวิดีโอนี้นะครับ ยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ